ถ้าว่าเฮาทรงาทางกระเป๋าคริปโตแล้วมันจะเสียค่าธรรมเนียมอิงตามคือค่ายที่เฮาจะส่งไปเนาะถ้าว่าเป็น usd t tr c 2 0วเฮาจะเสียอยู่1เหรียญถ้าเป็น usd t bep 2 0วนี่เฮาจะเสียอยู่0ู9สวจสบาดีสบายดีบรรทานมาพบกับ,บซอง bc แซงดาราซึ่งเคยเนาะคลิปนี้จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับขั้นตอนในการโอน เลียน USD t เข้าไป5ายแนนตตัวอื่นโดยที่ว่าบริซียค่าทมเนียมในการโอนเป็นเราได้เอาไปเบิงนำกันเลยตัวนี้จะเป็นหน้าตาแอปายแนนเนาะซึ่งว่าค่าประจาจะโอนเลียน USD t ตัวนี้ไป5กระเป๋าไบแนนตตัวอื่นเนาะขั้นตอนในการโอนเลียนโดยที่ว่าบริซียค่าทมเนียมเฮาต้องโอนผ่าน ID เท่านั้นนะเนาะเฮาต้องมี ID ที่เขาเจ้าจส่งมาให้เนาะ ตัวนี้จะเป็น ID ไบแนนทีเข้าจเจ้าส่งมาให้เนาะตอนั้นเขาก็กอบปีเอาเลยต่อจากนั้นเขาก็กดเข้าไป USDT แล้วจากนั้นเขาก็เข้าไป withdraw ซึ่งอยู่ในนี้ถ้าเราส่ง าทางกระเป๋าคริปโตแล้วมันจะเสียค่าธรรมเนียมอิงตามเครือข่ายที่เขาจะส่งไปเนาะถ้าว่าเป็น USD t TRC สอเขาจะเสียอยู่1เหรียญถ้าเป็น USD t BEP สอนี่เขาจะเสียอยู่ศูนจุดโซเกาวันนี้เขาก็มาเลือกส่งไปทาง ID เนาะแล้วต่อจากนั้นเขาก็วาง ID ที่เขากรอบมาเลย หลังจากแถวไอดีแถวกบมาแล้วเนาะจากนั้นเขาก็อาปอนจํานวนเลี่ยนที่ยวต้องการโอนไปเนาะซึ่งว่าขค่าผเจ้าจะโอนไปหมดเลยห <Okay. S 1> ลังจากนั้นก็กดส่งหลังจากกดส่งแล้วมันจะบอกนะว่าซื้อ, ID, อ ance, ไอดีใบแน่นปลายทางคันซื้อวานแลวได้เนาะเขาก็กดเบิ่งดีๆแล้วโตวจากนั้นเขาก็กด สำหรับตัวนี้จะเป็นความปลอดภัยของกระเป๋าเองเนาะ <Okay. S 1> ถ้าว่ามันปรากฏขึ้นมาเป็นแบบนี้แสดงว่าการโอนอาพานไอดีไบแนนสำเร็จเนาะแล้วเราจะบริเซียคาตามเนียมอาคลิปนี้โคจุกเพียงเท่านี้แล้วเราจะพบกันในคลิปต่อไปสบายดี